นี่ถ่ายย้อนแสงนะครับเนี่ย แมคโคร มังกรขับแมคโครกับตา กำลังหมุนมาแล้ว หมุนมือมาแล้ว มาแล้ว ไปแล้วเท่มากเลย เท่มากเลยครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว เอ้ยเท่เลยครับ เท่ไปเลย เท่ไปเลย จอนี้ก็ได้พ่อ จอนี้ก็ได้พ่อ ชักนี่เหรอ จอนี้ละ เอา เอาเลยเมื่อง่ายแล้วบัด เออเนนั่นนั่น นั่น ขี่มานั่งตรงมือมันเลย ถึกใจคัก ถึกใจมังกรคัก ให้แท้ตาเมื่อนี่ ให้แท้ตาเมื่อนี่ คนให้แท้คนนี่ ตาเมื่อนี่
โอ้ยตาจับอีกโอ้ยจับอีก
บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย <laughs> เท่มากเลยครับ ยกขึ้นยกมือขึ้นหมุน หมุนเอวหมุนเอว หมุนเอวหมุนเอว ขับเองเลย ตากเข้าไปดึงเข้าไป ดึงเข้าไป เออเท่มากเลยเท่มากเลย
แบบจริงจัง
จริงจังมากหน้าตาจริงจังมาก หน้าตาจริงจังมาก
จะกลับกับตาไหม เดี๋ยว อ้วนจะกลับกับตาไหม
เอาเงินให้เพื่อนแล้วบ่ เออหน้าตาจริงจังมาก เออ <laughs> จากก็เป็นหลุมดิ พี่หญิงถอยออกมาเพราะถ่ายคลิปอยู่ ไม่เห็นพี่หญิง เอาค้ำเร็วยกตัวขึ้นเร็ว เอามือค้ำเร็ว <laughs> จริงจังมาก เอา เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอา <laughs> จะเดินแล้วจะเดินหน้าถอยหลังแล้ว น้องมังกรขี่รถแม็คโครกับตานะครับ ผู้หนึ่งครับผู้หนึ่งถอย พ่อว่าไปจอดข้างใน เออเท่มากเลยครับ เออเท่มาก ดูครับมังกรขับแมคโครกับตานะครับ นี่ มังกรบังคับแมคโครกับตานะครับ แม่บ่ให้พ่อเล่าแมคโครไปจอดอยู่ทางในพุ่นเพื่อเพิ่นมาเพราะเพิ่นได้จอดหั่น เพื่อเจ้เพิ่นมา เพราะว่าแมคโครไปจอดทางในพุ่นพ่อ เอาอันนั้นมาหันก็ได้ครับ มาออกตาจะแมคโครไปจอดข้างใน นั่งดีๆเร็วมังกรเร็ว เออดูอยู่ดูอยู่ถ่ายคลิปอยู่ ขับเลย